สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอรมันค่ะ วันนี้ทิพย์จะขอพูดในหัวข้อเรื่อง การที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ใช้ชีวิตต่างแดนคนเดียวลำบาก หรือประสบปัญหาพบเจออะไรบ้าง ทิพย์ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ การที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดน นั่นก็หมายความว่าเราไม่มีญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องทางฝ่ายชายที่จะมาคอยช่วยเหลือหรือดูแล หรือคอย support เราในวันที่เรามีปัญหาเลย เราเป็นหัวเดียวกระเทียมลีบจริงๆ เราจะทำยังไงในการแก้ปัญหาหรือในการดำรงชีวิตต่อไปยังไง ถามว่าจริงๆแล้วชีวิตประจำวันไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่าชินแล้วกับการที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจะ1ปีแล้ว ชินกับการที่อยู่ลูก2คน การที่ไปซื้อของไปหาหมออะไรเราก็ยังพอเราไม่เก่งภาษาแต่เราก็ยังพอรู้เรื่องยังพอคุยกับหมอ หรือไปซื้อของยังโอเคได้อยู่ เรื่องชีวิตประจำวันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถามว่าลำบากไหมครับหนูจะออกกล้องเหรอลูกแป๊บนึงนะคะถามว่าเรื่องเงินลำบากไหม ตอนนี้ยังไม่ลำบากแต่ว่าอีก1เดือนอาจจะลำบากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนี้ทิพย์ได้เงิน2ทางคือ1จากอดีตสามี ซึ่งเขาก็ให้ไม่ได้มากอะค่ะ แล้วอีกก้อนหนึ่งที่ได้เงินใหญ่ใหญ่คือเพียงพอที่จะใช้จ่ายจุนเจือในแต่ละวันแต่ละเดือนได้ ก็คือเป็นเงิน Elterngeld ก็คือเงินผู้ปกครองที่เราได้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ซึ่งเงินตัวเนี้ยเงิน Elterngeld ใช่ไหมโอเคครับเงินผู้ปกครองตัวนี้ค่ะ อีกเดือนเดียวก็จะหมดแล้ว นั่นก็หมายความว่าทิปหลังจากอีกเดือน1เดือนทิปก็จะได้แค่เงินจากอดีตสามี ถ้าเกิดไม่พอแล้วเราทำยังไงต่อไป ตอนนี้ทิปคิดว่าทิปจะลองเข้าไปคุยกับเขา ขอคุยกับเขาดีๆว่าฉันขอเพิ่มเงินได้ไหม เพราะว่ามันไม่เพียงพอ แต่ถ้าเกิดเขาปฏิเสธมาหรือไม่ยอมจ่าย ทิปก็อาจจะไปหาหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่า Job Center ลองเข้าไปปรึกษาขอคำปรึกษาเขาดูว่า ถ้าเกิดเราจะขอเดินเรื่อง ขอเงินช่วยเหลือเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยนึงให้เพียงพอในการใช้ชีวิตแต่ละเดือนจะได้ไหม เพราะว่าทิพย์ทำงาน ที่เยอรมันถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีทุกอย่างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2014 จนถึงพ.ศ. 2020 ทิพย์เสียภาษีครบทุกอย่าง ทิพย์สมควรที่จะได้รับสิทธิ์หรือไปติดต่อหน่วยงานไหนให้ช่วยเหลือได้บ้าง ทิพย์ก็จะเข้าไปคุยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะไปหาทนาย หรือ อาจจะไปทำงานเอง แต่ถ้าเกิดจะไปทำงานเองได้ก็ต่อเมื่อลูกทิพย์ต้องเข้าโรงเรียนหรือศูนย์ก่อน ถ้าเกิดลูกไปศูนย์ไม่ได้ ทิพย์ก็ไปทำงานไม่ได้ นี่แหละค่ะ ในการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันมีปัญหาที่ ต่อมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆมาไม่จบไม่สิ้น ก็คือจะแบบ ถ้าเรื่องนี้จบก็จะมีเรื่องนี้ต่อไปต่อไป ก็คือจะมีเหตุการณ์มาให้เราคิดหรือกระทำหรือ ใช่ใช่ไหมโอเคครับ ใช่ อ๋อ โอเค ใช่ครับ <laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะ จะมีให้เรามาแก้ปัญหาหรือให้เราเดินเรื่องต่อไป เสมอ ถามว่าลำบากไหม ก็ ตอนนี้ยังไม่ลำบาก แต่อีกสักเดือน 2 เดือนยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ปัญหาก็พูดไปแล้วเนาะ เรื่องปัญหาเรื่องภาษา สำคัญ แล้วก็เรื่องลำบากไหม ก็ลำบาก ถามว่ามีปัญหาอะไรอีก สำหรับทิปแล้วมันก็ ถามว่าทำไมถึงไม่กลับไทย ถ้าถามว่ากลับไทยจะดีไหม ทิป ไม่คิดว่าการที่เรากลับไทยจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เพราะอย่างน้อยๆทิปอยู่นี่ ทิปยังมีงานรองรับ ลูกของทิปยังได้สวัสดิการจากรัฐ จนเขาอายุ ทิปไม่แน่ใจว่า 18 หรือ 19 ที่เขาจะได้เงินตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทิปพาลูกกลับไทย ลูกของทิปก็จะไม่ได้เงินตัวนี้ แต่อาจจะได้เงินแค่จากอดีตสามี ตอนนี้ลูกของทิปได้ทั้งจากอดีตสามี แล้วก็ จากรัฐเขามีรายได้ของเขา2ทาง แล้วทิปคิดถึงในอนาคตของลูก ที่นี่น่าจะดีกว่า ทิปไม่ได้พูดว่าประเทศไทยไม่ดี แต่ว่า ทิปจะกลับไปทำอะไรเลี้ยงลูกที่ไทย เพราะว่าตอนนี้โควิดมันระบาดใช่ไหมคะ ทุกธุรกิจประสบปัญหาหมดทุกอย่าง อย่างที่เรารู้กันนะคะ ทิปมองแล้วว่า ถึงที่นี่ จะประสบปัญหาจริง แต่เขาก็ยังมีเงินช่วยเหลือ ยังมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเรา หรือคนที่ไม่ได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีหน่วยงานที่ยื่นเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งมันจะดีกว่า ที่ที่เราจะกลับไทยทิพย์ก็เลยเลือกที่จะอยู่ที่นี่ นี่แหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า การที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างประเทศตัวคนเดียว ลำบากไหมก็ลำบาก และก็มีปัญหาให้เราต้องแก้ไขตลอด นี่แหละค่ะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังเนาะว่าการที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดนมันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย มันก็มีปะปนกันไปทุกสุข ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีแบบนี้ทุกอย่างค่ะและค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงทิพย์ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทิพย์ด้วยนะคะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดนตัวคนเดียว ต้องการกำลังใจค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอรมันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ